สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN วันนี้ผมก็มี mixer จากทาง Maono มารีวิวกันนะฮะ นั่นก็คือรุ่น AMC2 NEO นะครับผมเป็น mixer เสียงแบบพกพาขนาดเล็ก แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัวด้วย เหมาะสำหรับการสตรีมมิ่งพอดแคสต์แล้วก็การบันทึกเสียงต่างๆนะฮะในส่วนของดีไซน์นั้นจะเป็นแบบเรียบหรูใช้งานง่ายมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ทำงานครบครันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 48 โวลต์ Phantom หรือว่าเป็น Input Bluetooth แต่ว่าก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆให้เลือกใช้งานมากมายนะฮะแต่ว่าจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทาง Maono แล้วก็ร้าน ProPlugin ด้วยนะที่สนับสนุนคลิปในครั้งนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มรู้จักฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มการใช้งานต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวสินค้ากันก่อนนะฮะเรามาเริ่มอันแรกก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะอันแรกก็จะมีตัว mixer มาให้แล้วก็จะมี USB Type C to USB Type A นะฮะแล้วก็มี 3.5 มิลแบบ TRRS เป็นแบบแจ็ค 3.5 มิลแบบ 3 ขีดเนาะสุดท้ายจะเป็นคู่มือการใช้งานนะฮะส่วนวัสดุนั้นจะเป็นแบบพลาสติกที่มีคุณภาพค่อนข้างสูง ขนาดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 24.5 คูณ 15.7 คูณ 5.5 เซนติเมตร ถือว่าเป็น mixer ที่มีขนาดเล็กแล้วก็เบาพอสมควรนะครับผม ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 พอร์ตด้วยกันนะครับผม อันแรกก็จะเป็น Input แบบ XLR นะฮะ อันต่อมาจะเป็น Input แบบ AUX 3.5 มิล ต่อไปก็จะเป็นช่องขาออกหรือว่า Output นะก็จะเป็น 3.5 มิลลิเมตร ตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับหูฟังมอนิเตอร์นะ เอาไว้ควบคุมหรือว่าฟังมอนิเตอร์เสียงนั่นเอง ตัวต่อมาจะเป็น Output AUX แบบ 3.5 มิลลิเมตรนะ จะเป็นเสียงออก ก็คือไม่ใช่มอนิเตอร์จะเป็นเสียงออกของตัว mixer ตัวนี้เนี่ยไปออกคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือที่เป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับผม และ Output ตัวสุดท้ายตัวนี้เด่นมากๆนะจะเป็น USB Type C นั่นเองนะครับผม จะเป็น Output ทั้งหมดเหมือน AUX เลยแต่ว่าจะเป็นแบบผ่านสาย USB เนาะ ตัวนี้จะเป็น Output ไม่ว่าจะเป็นไมค์หรือว่าบลูทูธตัวจะมาจะเป็นช่องสำหรับชาร์จตัว mixer นะฮะ จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ USB-C นะผมก็จะเป็นไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถใช้พวกอะแดปเตอร์มือถือชาร์จได้เลยนะ หรือว่าจะชาร์จผ่านตัวคอมพิวเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่มาให้ที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะผมก็ถือว่าให้มาเยอะประมาณหนึ่งนะครับผม ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยเขาเคลมอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงนะ ก็อาจจะได้มากกว่านี้หรือได้น้อยกว่าที่เขาเคลมไว้ ก็อยู่ที่ว่าการใช้งานเพื่อนๆว่าแบบใช้งานหนักประมาณไหนนะฮะ เมื่อแบตเตอรี่หมดเนี่ยจะใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับผม ส่วนราคานั้นตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับผม ถือว่าเป็นราคาที่ ไม่สูงจนเกินไปสามารถเอื้อมถึงได้นะฮะการรับประกันเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ปีนะฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เชื่อมต่อแบบ USB Type C อยู่นะฮะเข้าคอมพิวเตอร์โดยตรงโดยที่ยังไม่ผ่านตัว mix เนาะไฟ RGB มันก็เลยติด แต่สำหรับใครที่แบบอยากดูรีวิวตัวไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์ PD200X นะผมเป็นของ Maono เนาะตัวนี้ผมก็เพิ่งรีวิวไปสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปต่อจากคลิปนี้เลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการสลับระหว่าง Type C ไปเป็น XLR ผ่าน mixer นะครับผม ซึ่งความดังเสียงตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดบนจอ OBS บนคอมพิวเตอร์ให้ดูนะ ตอนนี้เนี่ยที่ผมพูดก็จะอยู่ที่ประมาณลบ 20 เดซิเบลนะครับผม ก็คือการพูดปกติตัวนี้เนี่ยคือปรับ 100% แล้วนะฮะ ทั้งตัวไมค์แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ อันนี้แบบอัดสุดแล้วพูดใช้เสียงปกติเลยไม่ได้ตะโกนอะไรนะฮะ ก็ยังอยู่ที่ลบ 20 เดซิเบล เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นแบบ XLR ผ่าน mixer แล้วก็ไปเข้าคอมดูซิว่าเสียง output ที่ไปเข้าคอมเนี่ยจะมีความดังอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะก่อนที่จะสลับไปแล้วผมจะเปิดตัว mixer ก่อนนะฮะ วิธีการเปิด mixer ตัวนี้เนี่ยอันดับแรกเลยจะมีปุ่มสีแดงตรงนี้กลมๆนะผมก็ทำการกดค้างไว้ประมาณ 3 วินะผมก็เดี๋ยวตัวเครื่องมันจะติดจะมีไฟขึ้นนะผมโอเค เปิดปุ๊บ 1 2 3ประมาณนี้เสร็จแล้วปล่อยนะฮะตัวนี้ตัวเครื่องก็จะติดเรียบร้อยแถบสถานะทุกอย่างจะขึ้นนะฮะตรงนี้ประมาณนี้เมื่อติดแล้วเนี่ยก็จะมีไฟทั้งหมดจะมี 4 จุดจุดละ 25% ก็คือจุดบอกสถานะแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้ตัวแบตก็เหลืออยู่ประมาณ 75% เพราะว่าผมก็ได้ test ก่อนที่จะมาอัดคลิปนะผมโอเคเนาะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมขอสลับไปยังเสียง mixer ก่อนนะผมเป็น XLR เนาะตอนนี้ผมก็ปรับอยู่ที่ลบ 20 เดซิเบลนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยมันสามารถเร่งได้ดังกว่านี้แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ปรับอะไรเนาะอันดับแรกเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อผ่าน USB Type C ออกไปแล้วนะฮะเรียบร้อย ตอนนี้เราได้ใช้อยู่ทั้งหมด 2 พอร์ตการเชื่อมต่อนะก็จะเป็น XLR แล้วก็เป็น USB-C นั่นเองนะฮะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพอร์ตต่างๆก่อนนะครับผมว่ามีการใช้งานปุ่มต่างๆยังไงแบบปุ่มไหนใช้งานกับปุ่มไหน อันดับแรกเนี่ยจะเป็น XLR นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามือบังตรงนี้ไว้แล้วกันเนาะบังทั้งหมดบังบังบังเมื่อเราเสียบปุ๊บ Input แรกก็คือ Volume หลักหรือว่า Main หลักจะเป็น gain ตัวนี้นะผมอันนี้ผมปรับจนเกือบสุดเนาะประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไมค์ dynamic อาจจะต้องพูดใกล้นิดนึงไม่เหมือนไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้เป็น volume รองฮะเอาไว้ปรับให้ละเอียดอีกทีนึงอะไรประมาณนี้ อันนี้ถ้าผมเร่งสุดเสียงมันก็จะค่อนข้างดังนะครับผมเดี๋ยวลดมาให้เป็นพอดีแล้วกันโอเค ประมาณนี้เนาะน่าจะพอดี อีกส่วนหนึ่งจะเป็น 48 โวลต์ phantom นะจะเอาไว้แบบเปิดไฟเลี้ยงเข้าไปที่ไมค์คอนเดนเซอร์ที่แบบต้องการกำลังไฟที่เยอะกว่าปกตินะผมแต่ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเสียงมันจะเบามากๆนะฮะซึ่งรู้สึกว่าไมค์ตัว dynamic เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดนะฮะอันนี้ผมเปิดให้ดู ก็ไม่ได้เห็นความต่างอะไรนะฮะเป็นไงฮะ เสียงก็รู้สึกว่าเท่าเดิม ไม่มีความต่างอะไร ผมขออนุญาตปิดแล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ได้ทำการปิดตัว 48 โวลต์ Phantom เรียบร้อยนะฮะ อ่ะ จบไปแล้วนะผมสำหรับ XLR เนาะ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของ AUX นะผม AUX ตัวนี้นะฮะ จะเป็นขาเข้าเนาะ ตัวนี้ เสร็จแล้วขาเข้ามาปุ๊บ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น volume สำหรับควบคุมตัว AUX นะฮะ แต่ volume AUX ตัวนี้เนี่ยจะสัมพันธ์กับตัวฟังก์ชันบลูทูธด้วยนะผมตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะควบคุม volume เดียวกันกับ AUX นะฮะผม หลังจากที่ผมอธิบายพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ทดลองเปิดเสียงเพลงเข้าตัว mixer นะฮะ โอเค จุดต่อมาจะเป็นช่องสำหรับหูฟังมอนิเตอร์นะฮะ จะเป็น 3.5 มิลลิเมตรเนาะ ก็ใช้แจ็ค 3.5 มิลหรือว่าหูฟังแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ยเสียบใช้งานได้เลยนะฮะ โอเค ผมขออนุญาตเสียบก่อนเนาะ เสียบเรียบร้อยนะฮะ แต่เมื่อเราเสียบแล้วเนี่ย เราจะยังไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ซึ่งถ้าเราต้องการจะได้ยินเสียงตัวเองเราต้องมาที่คำว่า Directed Monitor ก็คือเปิดสำหรับมอนิเตอร์เสียงตัวเองนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเหมือนเดิมเพราะว่า volume คำว่า phone ตัวนี้เนี่ยจะเป็น volume สำหรับควบคุมความดังของเสียงมอนิเตอร์นะฮะเร่งขึ้นนะฮะผมตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียงตัวเองอยู่ในหูนะฮะ ไม่มีอาการ delay อะไรแบบ real time มากๆนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าผมปิดตัว Direct Monitor เนี่ย มันจะมีเสียงซอฟต์แวร์เนี่ยขึ้นว่า Direct Monitor Off แต่ถ้าเรากดเปิด on เนี่ย มันก็จะพูดว่า Direct Monitor On นะครับผม เสียงตัวเองมันดังเกินไปก็สามารถเบาลงได้ที่ volume ตรงนี้นะครับผม volume ต่างๆ ก็ผมอธิบายไปหมดแล้วนะฮะ ส่วนไอตัวขีดๆไฟ LED เนี่ยจะเป็น volume แบบแสดงค่าความดังของตัวไมค์นะเห็นไหมพอผมพูดนี่ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้น ถึงว่าไฟสีเขียวตรงนี้มันน้อยแต่ว่าในคอมก็ลบ20ลบ15แล้วนะแต่ผมเร่งสุดๆนะ มันจะดังประมาณไหนเนาะประมาณนี้ดังมากๆนะฮะโอเคผมขอลดแล้วกันไอ้ไฟสถานะตัวนี้เนี่ยเวลาเราเลื่อน volume ขึ้นลง ก็จะมีแถบบอกนะว่าความดัง อยู่ประมาณไหน 50%ประมาณนี้ ถือว่า mixer ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะแสดงสถานะแบบสวยงามเลยนะผมขอปรับไปแบบระดับปกติแล้วกัน แล้ว volume ตรงกลางล่ะคืออะไร จะเป็น volume หลักจะควบคุมพวก USB-C ที่ออกไปยังคอม แล้วก็เป็น Stream Out ที่เป็น 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ ตัวนี้จะควบคุมทั้ง 2 ช่องเลย จะเป็นคุมหลัก ไม่ว่าจะคุมเสียงไมค์เสียงบลูทูธ เสียง AUX ตัวนี้จะคุมทั้งหมดนะฮะผม ถ้าผมเร่งสุดมันก็จะค่อนข้างดังเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณลบ10 เดซิเบล โอเค ลดไปประมาณสักลบ20 น่าจะกำลังพอดีนะฮะ มาลบ15 โอเค ประมาณนี้พอดีแล้วแหละ โอเค ตอนนี้ผมก็อธิบายพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆ ครบหมดแล้วแหละ ต่อไปเราจะมาไล่แบบฟังก์ชันต่างๆ ตั้งแต่บลูทูธไปถึง Reverb ไปถึงแบบSoundpad เลยนะครับผม ว่ามีการใช้งานอะไรยังไงบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็เอา iPad มาวางไว้สำหรับแบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผม วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนั้น อันดับแรกเลย ให้เรากดบลูทูธค้างไว้นะฮะ จะมีไฟขึ้น ทั้งหมด 2 จุดจะเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผม โอเค กดค้างไว้ เมื่อเปิดมาแล้วไฟสีฟ้าตรงนี้จะกระพริบนะครับผมกระพริบแสดงให้เห็นถึงยังไม่มีการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ โอเค เมื่อเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะกระพริบเราก็มาที่สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของเรานะ มันจะขึ้น คำว่า maonocaster C2 neo นะผมเราก็กดเชื่อมต่อได้เลย
Bluetooth connected.
เมื่อผมเชื่อมต่อเรียบร้อยเนี่ย ตัว หูฟังมอนิเตอร์มันจะแจ้งว่า Bluetooth Connected เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ไฟตัวสีฟ้าหรือว่าน้ำเงินตรงนี้เนี่ยก็จะนิ่งนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เปิดเพลงทิ้งไว้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมลด volume สำหรับบลูทูธลงไปสุดที่ 0% นะ ตอนนี้ก็ไม่มีเสียงออกมาเนาะ โอเค ผมจะทำการค่อยๆเร่งเสียงดนตรี หรือว่าเสียงของบลูทูธขึ้นมานะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมก็ได้เร่งขึ้นมาได้เรียบร้อยนะฮะ ก็ได้ยินอยู่นะครับผม ผมอาจจะต้องใช้เพลงที่แบบ เลี่ยงลิขสิทธิ์นะเพื่ออาจจะ เพื่อความปลอดภัยของช่องนะครับผม <laughs> โอเค อันนี้ผมก็จะทำการเปิดไว้แล้วคร่าวๆนะฮะ เดี๋ยวเบาเสียงเพลงก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อไปจะเป็น Reverb Preset นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเสียงก้องกังวานอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ลองเปิดให้ดูเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศ เสียงฮอนะผม มันอยู่ในฮอขนาดใหญ่ เสียงก็จะแบบก้องก้องกังวานแบบโอ้ ใหญ่โตมโหฬารอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ต่อไป มันมีหลายตัวนะฮะ อันนี้ตัวแรกเนาะ เดี๋ยวกดตัวที่2กัน อันหนึ่งก็ จะกว้างๆกว่าหน่อยนึงนะฮะผม เป็นไงบ้างเสียง โอ้โห ยิ่งกว่าฮอเมื่อกี้อีก แต่ผมฟังไม่ออกเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ มันมีบอกอยู่ว่าเป็น reverb อะไรเนาะ ต่อไปนะผม อันนี้เป็น room นะผมเป็นห้องเนาะ โอเค test 1 2 3 4 โอ้โห ก้องวานอยู่ในรูหูนะผม อันนี้ผมก็มอนิเตอร์เสียงตัวเองอยู่นะฮะ ก็อาจจะรู้สึกกังวานเหลือเกิน โอเค ต่อไปนะฮะผม อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเค ทดสอบ 1 2 3 4 อันนี้ก็แต่โดยรวมแล้ว reverb เนี่ยก็จะมี ความคล้ายกันประมาณหนึ่งก็จะห่างต่างกันแบบความก้องซะมากกว่านะครับผมก้องมากก้องน้อยอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวต่อมาจะเป็น sidechain ฮะหรือว่าเป็นฟังก์ชันแบบอารมณ์เหมือนดีเจเวลาเราพูดปุ๊บเสียงเพลงมันก็จะหลบลง drop ลงให้เรานะ เพื่อให้เสียงพูดของเราเนี่ยเด่น โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้แบบยังไม่ได้เปิด sidechain ฮะแต่ผมจะทำการเปิด sidechain ดูความแตกต่างนะฮะ อันนี้ผมพูดเสียงเพลงก็ยังไม่ลดให้หรือว่ายังไม่ drop ให้นะฮะ โอเค ขออนุญาตเปิดก่อนนะฮะ ฮัลโหลทดสอบหนึ่งเห็นไหมฮะเวลาผมพูดปุ๊บเสียงเพลงก็จะ drop ลงให้อัตโนมัตินะครับผม ให้อารมณ์ดีเจเลยเราไม่ต้องไปทำการหมุนแบบ volume เองนะครับผมแบบ มันแบบ fade ลงให้แบบ smooth มากๆนะครับผม เป็นไงบ้างครับผมขั้นเทพ sidechain ของเขาก็ดีจริงนะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมดีแจ็คไม่ใช่ดีเจ ZAG TEEN นะ วันนี้เรามารีวิว maono AMC2 NEO นะฮะ พอนะฮะพอโอเคเดี๋ยวผมจะทำการ เปิดไว้งี้แหละนะฮะเวลา ผมเปิดเพลงมันจะได้แบบ ไม่ดูเงียบจนเกินไปนะฮะโอเคต่อไป เราจะอยู่ปุ่มเดิมนะฮะแต่ว่าปุ่มนี้ มี2ฟังก์ชันนะผม จะมี Music Only ก็คือตัวนี้จะสมมุติว่า มีเสียงร้องเนี่ยตัวนี้จะตัดเสียงร้องไว้ให้เอาง่ายมันเหมือนตัดโทนเสียงแบบเสียงกลาง คือมันเป็นแบบ EQ เนาะมันจะเอาแบบเหมือนแบบเป็น V shape ตัดตรงกลางออกไปแบบตัดเสียงร้องออกไปประมาณนี้นะฮะ โอเควิธีการใช้ฟังก์ชันนี้ก็ทำการกดค้างนะฮะ ผมขออนุญาตหาเพลงที่มีเสียงร้องก่อนแล้วกันเนาะ
Is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting.
เดี๋ยวผมจะทำการเปิดโหมดหรือว่าฟังก์ชัน Music Only นะฮะ อันนี้คือตัดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะกดกลับคืนแบบปิด Music Only นะฮะ
Lose the fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
อันนี้คือปิดอันนี้คือเปิดแบบ Music Only นะครับผม เห็นไหมฮะก็ถือว่าตัดได้ในระดับหนึ่งก็ยังมีเสียงแบบ กวนขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็ถ้าสมมุติว่าเราร้องแบบคาราโอเกะเสียงมันก็จะกลบไปนะครับผมแต่ถ้าสมมุติเอามาร้องเพลงเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปิด sidechain นะฮะผมวิธีการปิดก็กดปกติเลยนะฮะเพราะว่า2ฟังก์ชันตัวนี้มันจะแยกกันนะ ปิดแล้วนะฮะอ้อย่อยาบาย ย่อ โอ้ประมาณนี้นะครับผมก็ โอเค ผมจะทำการปิดตัว Music Only นะครับผม
I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own.
โอเค เป็นไงบ้างนะ ครับผม เป็นไงกันบ้างสำหรับตัวฟังก์ชันบลูทูธแล้วก็ตัว Sidechain แล้วก็ตัว Music Only เนี่ย ถือว่าทำงานร่วมกันได้ค่อนข้างดีนะครับผม ต่อมา Direct Monitor อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้สำหรับแบบเปิดปิดเสียงมอนิเตอร์ของตัวเองนะฮะ กดปิดก็จะไม่ได้ยินเสียงมอนิเตอร์ที่เราเสียบอยู่นะครับผม โอเค ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันที่2นะที่ Direct Monitor จะมีฟังก์ชัน Loopback อยู่ข้างล่างนะฮะ วิธีการใช้งานเนี่ยก็เหมือนเป็นสมมุติว่าเป็นดีเจที่กำลังเตรียมเพลงเพลงหนึ่งไว้ที่เขาใส่หูฟังเนี่ยที่เขากำลังเตรียมหมุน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 นั่นคือเขาเตรียมเพลงแต่ว่าผู้ฟังหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเพลงที่เขากำลังเตรียมอยู่อันนั้นก็คล้ายๆ Loopback หรือว่าเป็น Loopback อะเป็นตัวเดียวกันเนี่ยผมก็ยังไม่เชี่ยวชาญตัวนี้นะ ซึ่งผมก็ได้ลองใช้งานมาคร่าวแหละเดี๋ยวผมจะลองสาธิตคร่าวๆนะ สมมุติว่าเรากำลังอัดหน้าจอหรือกำลังไลฟ์แล้วเรากำลังเลือกเพลงสักเพลงหนึ่งแต่เราไม่อยากให้คนดูได้ยินนะฮะอันดับแรกเนี่ยอะสมมุติว่าเป็นลำโพงบนโน้ตบุ๊กบนหูฟังเนาะเราต้องสลับมายังแบบให้มาย้อนเข้าตัว mixer นะโดยที่เลือกเสียงออกเป็น mixer นั่นเองนะปุ๊บเมื่อเราเลือกแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็ทำการเลือกเพลงได้เลยนะผมแต่ว่าปุ่ม loopback เนี่ยเรายังไม่ได้กดเนาะให้เราเลือกเพลงก่อนอ่ะสมมติผมเปิดเพลงทิ้งไว้ ตอนนี้เสียงมันดังอยู่นะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้ยินนะ ผมจะเร่งให้ผมแบบตัวเองเลือกเพลงก่อนนะ โดยการเร่งที่ตัวปุ่ม AUX มันก็จะมีเสียงออกจาก mixer มาเข้าตัวหูฟังมอนิเตอร์นะ แต่ว่าเสียงมันจะไม่เข้าไปยัง OBS หรือว่าที่ผมบันทึกอยู่ตอนนี้นะฮะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากให้เสียงเนี่ยที่เราเปิดอยู่ให้เข้าไปในคอมพิวเตอร์ ให้เรากดปุ่มฟังก์ชันที่ Direct Monitor ค้างไว้นะ มันจะเป็นการเปิดฟังก์ชัน Loopback เนาะ โอเค ผมทำการปิด Loopback เนาะ ปิดเสียงมันก็จะไม่เข้าตัว OBS แล้วนะ แต่ว่าเพลงตอนเนี้ย ที่เปิดก็ยังดังอยู่นะ แต่ว่ามาดังเข้าตัวหูฟังมอนิเตอร์นั่นเอง อาจจะงงนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบไม่เคยใช้ ผมก็งงเหมือนกันช่วงแรกแบบมันใช้ยังไง เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีคนมาสอนตัว mixer ตัวนี้ซะด้วยนะ ผมก็เลยลองผิดลองถูกดูนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะฮะผมอาจจะไปใช้กับงานอื่นๆได้นะฮะสำหรับใครที่แบบมีความรู้ในส่วนนี้อยู่แล้วก็อาจจะอ๋อโอเคฝั่งนี้เข้าใจง่าย อาจจะงงนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะฮะต่อมาเรามานานตรงนี้ไปหน่อยนะฮะเรามาดูกันที่ตัว Pitch Preset นะผมตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เปลี่ยนเสียงนะฮะโอเค เปิดดู
อันนี้จะเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ ก็ ผมเป็นผู้ชายก็แปลกๆ มันก็ดูแปลกๆนิดนึง นะฮะ มันก็ดูแปลกๆ ก็ไม่เหมือนผู้หญิงสักเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปจะเป็นเอฟเฟกต์อะไร มาดูกันนะฮะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้เป็นเสียงผู้ชายนะฮะ ก็ผมเป็นผู้ชายอยู่แล้วมันก็แปลกๆนิดนึงกันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ฮัลโหล test 1 2 3 4อ่ะ ต่อไปนะฮะผมจะเป็นเสียงอะไรเรามาดูกัน
เสียงเด็กน้อยนะฮะ อันนี้เป็นเสียงเด็กน้อยนะฮะ ก็ มันไม่เหมือนเด็กน้อยนะมันเหมือน บานาน่า บานาน่า อ่ะเหมือนอะไรตัวเหลืองๆนะฮะโอเคตัวต่อไปเนาะ
อันนี้เป็น robot ฮัลโหล เทติงสองสามสี่มันที่เป็น robot มันเหมือนแบบมันเหมือนคนเสียงใหญ่ๆอะไรแบบนี้เหมือนที่โยกเยกเนาะหัวดีโยกเยกเนาะ มันเหมือนมากๆมันเหมือน robot นะฮะก็ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่แปลกๆดีเดี๋ยวผมไปโหมดอื่นนะเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้เป็นโหมดปกติแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันสำหรับตัดเสียง noise นะผม แต่ผมขอย้ำไว้ก่อนตัว noise ตัวตัด noise ตัวนี้อาจจะไม่มีผลกับตัว Dynamic สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวไมค์ Dynamic ตัวนี้เนี่ยมันก็ตัดเสียงในระดับหนึ่งของมันอยู่แล้วนะ อันนี้ผมลองเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ มันก็เห็นความต่างอยู่นะ คือเสียงซ่ามันหายไปเลยนะครับผมก็ถือว่า เสียงไม่บี้สักเท่าไหร่นะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ตัดค่อนข้างดีนะ แต่อาจจะดูแห้งๆไปนิดนึง อ่ะ มันไม่ได้มีระดับเดียว มันมีอีกระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้ระดับสูงนะฮะผมก็รู้สึกว่าเสียงพูดมันจะตัดขาด มันจะตัด ท้ายตัดหัวออกไปเลย มันจะดูอุฮะโฮฮะนิดนึงนะฮะ มี2ระดับนะผม ระดับ low กับ high นะครับผม วิธีการใช้งาน Soundpad เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่ะ ตัว Soundpad หลักๆเลยเนี่ยผมได้อัดเสียงไว้คร่าวๆแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเสียงผมอัดเสียงอะไรไว้บ้างเนาะ มันใช้ยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเนาะ
นะโม
อ่ะ เสียงค่อนข้างดังนะฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
อะไรประมาณนี้นะ เอฟเฟกต์แบบนี้ โอเค วิธีการทำยังไงเรามาดูกันนะครับผม อันดับแรกเนี่ย ผมจะทำการรีเซ็ตตัว Soundpad หรือเอฟเฟกต์ที่ผมอัดไว้ทั้งหมดนะ ทุกตัวเลย วิธีการรีเซ็ตนะ ให้ทำการกดค้างจนกว่าไฟมันจะกระพริบรัวๆนะครับผม นี่คือรีเซ็ตแล้วนะฮะ รอสักครู่เดี๋ยวมันจะหยุดเอง อันนี้คือ รีเซ็ตเรียบร้อย รีเซ็ต B ด้วย โอเค ตอนนี้ก็ทำการรีเซ็ตแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่วิธีการบันทึกกันนะฮะ วิธีการบันทึกก็แค่กด1ครั้ง เมื่อเราจะเลิกบันทึกเราก็กดอีก1ครั้ง มันจะทำการหยุดบันทึกให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองบันทึก A ก่อนนะ โดยบันทึกเสียงจากไมค์ที่ผมพูดเนี่ยไปเข้าตัว Soundpad นะฮะ ฮัลโหลตรวจสอบ 1 2 3 4 อู้อู้อู้ไอ้นี้ปิดแล้วนะฮะ โอเค ลองเปิดฟังดูนะฮะ ฮัลโหลตรวจสอบ 1 2 3 4 อู้อู้อู้ มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะ เรารีเซ็ตก่อนเนาะ เสียงที่ผมทำมามันคืออะไร เข้ามาได้ไง อันนี้ผมต่อบลูทูธอยู่ใช่ไหมฮะ iPad ต่อบลูทูธอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเสียงจาก YouTube แล้วก็ทำการอัดเข้าตัว Soundpad นะครับผมเพื่อเป็นเอฟเฟกต์เอาไว้ใช้งาน เดี๋ยวผมเอาเสียงตบมุกแล้วกันเนาะ ผมเอาเอฟเฟกต์ตัวนี้แล้วกันนะ วิธีการอัดเสียงก็คืออันดับแรกให้เราเตรียมตัวกดเล่นเสียงกับตัวอัดนะ พร้อมๆกัน เสียงมันจะได้ไม่ช้าจนเกินไปเวลาเราจะกดใช้งานเอฟเฟกต์เนาะ ผมกดเลยแล้วกันเนาะ ผมกดปิดแล้วเรียบร้อยประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดูกันนะว่ามันอัดจริงหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถอัดเสียงผ่านบลูทูธได้ หรือว่าอัดเสียงผ่านตัวไมค์ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ เรามาดูอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นเสียงนาคอมแล้วกันเนาะอันนี้แล้วกัน
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ตัวนี้นะครับผม โอเค ตัวต่อไปตัว B เนาะอัดเสียง
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
เมื่อเราต้องการจะหยุดอัดเนี่ยก็กดซ้ำแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆใช้งานไม่ยากนะฮะโอเค เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ประมาณนี้นะฮะเราก็กดเล่นได้เลยนะแบบนี้ อะไรประมาณนี้นะครับผมวิธีการใช้งานตัว Soundpad ก็ไม่ยากโคตรง่ายนะผมง่ายมากๆเลย ก็น่าจะหมดแล้วนะผมปุ่มต่างๆก็ไม่เหลือแล้วนะฮะหมดแล้วเป็น mixer ขนาดเล็กนะ แต่ว่ามันจะมีรุ่นตัว ที่เป็น volume ใหญ่ๆ 2 อันซ้ายขวาตอนนั้นจะใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจะสามารถปรับEQ ปรับความถี่แล้วก็พวกปรับ Soundpad อะไรได้ละเอียดกว่านี้เยอะขึ้นนะตัวนั้นก็น่าสนใจเหมือนกันนะผมถ้ามีโอกาสได้รีวิวเดี๋ยวผมจะหามารีวิวให้นะฮะโอเคเรามาพูดในส่วนที่ผมประทับใจมากๆแล้วกันเนาะหลักๆเลยก็คือในส่วนของแบบฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างครบนะแต่อาจจะเหมาะสำหรับแบบใช้งานคนพูดคนเดียวนะฮะผมแล้วก็ควบคุมอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้หรืออาจจะมีคนคอยควบคุมอยู่อีกคนนึงช่วยควบคุมแบบเอฟเฟกต์หรือลดเสียงเพิ่มเสียงให้นะฮะอะไรประมาณนี้นะผมอีกอันนึงก็จะเป็นพวกฟังก์ชันที่มีใช้งานให้ค่อนข้างเยอะนะฮะอาจจะไม่เยอะมากแต่ก็ผมว่ามันพอสำหรับแบบสาย casting หรือว่าสายแบบ stream เกมที่แบบต้องการจะไว้ทำเอฟเฟกต์หรือเอาไว้แบบไว้กดเอฟเฟกต์เล่นอะไรแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะนะข้อดีหนึ่งคือมีแบตเตอรี่ในตัวแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างนานคือเราเอาไปเปิดข้างนอกหรือเอามาเสียบกับพวก iPad สมาร์ทโฟนก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าพอร์ตการเชื่อมต่อ Type C พวกนี้เนี่ยมันแบบเดี๋ยวนี้มันใช้งานได้เลยง่ายๆนะฮะแค่มี Type C to Type C นี่ก็เสียบใช้งานได้แล้วนะผมแถมน้ำหนักและขนาดก็ค่อนข้างเล็กแล้วก็เบาด้วยนะฮะก็คือพกพาไปไม่เป็นภาระอย่างแน่นอนนะเพราะว่ามันเบามากๆนะผมจุดสังเกตหลักๆคือตัวนี้เนี่ยสำหรับใครเสียงที่ทุ้มๆหรือว่าแหลมจนเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นจุดบอดของเขาก็คือไม่สามารถปรับ EQ ได้นะไม่สามารถปรับโทนเสียงของผู้พูดหรือแบบต้องการจะลดเสียงทุ้มได้นะฮะก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของ mixer ตัวนี้นะเพราะว่าเขาจุดขายของเขาก็คืออาจจะเน้นขนาดที่ค่อนข้างเล็กใช้งานง่ายๆนะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แถมสายมาให้เนาะก็จะมีเป็นสาย AUX จากที่ผมว่าไปช่วงแรกนะจะเป็น AUX แล้วก็เป็น USB-C to USB-A นะฮะผมประมาณนี้ตัวนี้การใช้งานข้าวก็มีประมาณนี้แหละจากที่ผมลองจับดูความรู้สึกมันก็ไม่มีความอุ่นหรือว่าร้อนอะไรเลยนะเบาๆเลยสบายเลยนะใช้งานยาวๆอันนี้ก็อัดเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะฮะประมาณนี้แหละสำหรับการใช้งานตัว mixer AMC 2 Neo นะฮะก็เหมาะสำหรับนำไปเป็นชุดสำหรับ boost เสียงเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหา mixer ใช้งานดีๆ สักตัวผมแนะนำตัวนี้เลยนะ ใช้กับไมค์ Maono รุ่น PD 200X ก็ค่อนข้างเข้ากันนะ อาจจะต้องไปหาขาตั้งไว้นิดนึงก็แล้วแต่ความชอบจะชอบแบบขา boom arm แบบนี้หรือว่าแบบตั้งกับโต๊ะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังลังเลเนี่ยก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเนี่ยผมจะแปะไว้ให้เนาะก็จะแปะไว้ทั้งตัวไมค์แล้วก็ตัว mixer เลยนะฮะ mixer ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราคา 2,300 บาทถ้วนนะฮะการรับประกันก็อยู่ที่ 1 ปี ส่วนตัวไมค์ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2,590 บาท การรับประกันก็ 1 ปีเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็ลองดูเนาะถ้าแบบอยากได้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่อยากได้เป็นชุด จริงๆ ตัวนี้เขาก็มีตัวชุดเซ็ตขายนะ แต่ว่ารู้สึกทางร้าน ProPlugin อาจจะไม่ได้นำเข้ามาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาดูมาให้ทีหนึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็ลองดูกันได้นะ แต่ซื้อชุดเซ็ตรู้สึกว่าจะมีชุดแถมหรือว่าอาจจะราคาถูกลงก็ได้นะฮะ ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิววันนี้นะผม ถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดตกบกพร่องฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตัวไหนเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวสินค้าตัวไหนรอติดตามชมได้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย